จุ๋ยเผยภาพอบอุ่น พุฒนั่งเลี้ยงลูกชายน้องพีเจอยู่ในอ้อมกอด ต้องบอกเลยว่าขึ้นแทนเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งเรียบร้อยค่ะสำหรับพุฒพุฒิชัยกับจุ๋ยวรัทยา หลังจากที่รอมานานกว่าจะมีลูกได้จนในที่สุดจุ๋ยก็ได้ตั้งท้องลูกชายคนแรกและคลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตั้งชื่อว่าน้องพีเจ เด็กชายพิศรพงษ์เกศศิลป์ท่ามกลางเพื่อนพ้องและเหล่าแฟนคลับแห่ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก แต่งานนี้คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงดูจะตื่นเต้นและเห่อลูกชายคนแรกหนักมาก มักจะออกมาอัปเดตพัฒนาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว บอกเลยว่าตอนนี้น้องพีเจขึ้นแทนเป็นซุปตาตัวน้อย ที่มีแฟนคลับติดตามเพียบ ฉายแววหน้าตาดีได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็ม แถมหล่อเหมือนคุณพ่อพุฒด้วยนะเนี่ย ล่าสุดคุณแม่ก็ได้ออกมาอวดโมเมนต์อบอุ่นหัวใจในวันพ่อปีแรกของคุณพ่อพุฒ ขณะที่กำลังนั่งช่วยเลี้ยงลูกน้องพีเจอยู่ในอ้อมกอด พร้อมระบุข้อความว่า สุขสันต์วันพ่อนะคะทุกคน Happy Father's Day พ่อลูกอ่อนป้ายแดงสนามจริงได้เริ่มแล้วค่ะ ที่โรงพยาบาลสนามซ้อมของคุณพ่อ ขอบคุณนะคะที่คอยดูแลแบ่งเบาหน้าที่คุณแม่ ทำทุกอย่างยกเว้นให้นมจากเต้าเท่านั้นแหละ ยอมอดนอนไปด้วยกันทุกคืน ช่วยแม่ได้เยอะมาก รักที่สุดในโลกเลย รูปสุดท้ายพี่เจยิ้มขอบคุณคุณพ่อที่ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับ